หัวหน้าครับ
หัวหน้าครับ หัวหน้าทำเงินหล่นนะครับ
ขอบใจมาก พอดีเลย นี่เป็นเงินโบนัสของนายนะ
ขอบคุณมากๆครับหัวหน้า
สวัสดีครับหัวหน้า เอ่อหัวหน้าครับ เงินโบนัสพวกเราไม่ได้เหรอครับ
อะไรนะ โบนัส เป็นแค่คนสวน จะมาเอาโบนัสเนี่ยนะ
ขอโทษนะครับหัวหน้า พวกเราก็นึกว่าจะได้
เคยถามตัวเองบ้างไหม ว่าแต่ละวันทำอะไรให้บริษัทบ้าง เกิดมาเพิ่งเคยเจอ คนสวนอยากได้โบนัส
ทุกคนเป็นยังไงบ้าง ได้โบนัสแล้ว วันนี้ไปฉลองกันที่ไหน
พวกผมไม่เคยทำอะไรให้บริษัท คงไม่มีวาสนาได้โบนัสหรอกครับ
ทำไมจะไม่ได้ ฉันให้หัวหน้ากิ๊กมาแจกให้ทุกคนแล้วนะ นี่หัวหน้ากิ๊กไม่ได้จ่ายโบนัสให้พวกเธอเหรอ
ไม่ครับ เขาบอกว่าพวกผมเป็นแค่คนสวน ไม่เคยทำอะไรให้บริษัท
บอสคะ สวัสดีค่ะ
คุณจัดการเรื่องเงินโบนัสเรียบร้อยหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ฉันจ่ายครบหมดแล้ว
และทำไมพนักงานสองคนนี้ เขาถึงยังไม่ได้ล่ะคะ
สองคนนี้ต้องได้ด้วยเหรอคะ เขาเป็นแค่คนสวน ฉันมองว่าคนพวกนี้ไม่ต้องให้โบนัสก็ได้นี่คะ
คุณกล้าดียังไง ถึงมาตัดสินใจแทนฉัน เงินโบนัส ฉันตั้งใจจะมอบให้พนักงานทุกคน เพื่อเป็นการตอบแทนที่เขาตั้งใจทำงานให้กับบริษัท
แต่บอสคะ คนพวกนี้วันๆไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แค่ตัดหญ้ากวาดใบไม้ทำงานชิวๆรอเวลาเลิกงาน